มา โอเค วันนี้จะแกะอันนี้นะฮะ ชุดพิเศษลิซาดอน พร้อมพวงกุญแจ เราจะได้การ์ดตัวนี้นะครับ การ์ดลิซาดอน ลิซาโดะ แล้วก็ไอตัวฮิโตคังเงะมั้งที่เป็น R อะไรสักอย่างเป็น promo นะฮะ แล้วก็จะได้สิบซอง แล้วได้พวงกุญแจลิซาดอนด้วย ราคาที่ซื้อมา มันจริงๆมันขายประมาณ เก้าเก้าเก้า นะ ถ้าซื้อหน้าร้านนะฮะ เก้าเก้าเก้า แต่ว่าเราซื้อ Shopee มันลดลงมาหน่อย ตอนนี้มีมีก็น้อมรับคำวิจารณ์นะครับว่าเสียงมันเบาอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ผมจะต้องติดไมค์อันนี้ด้วยความขี้เกียจนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยว <laughs> อะไรอะเอาแกะถูกด้านปะเนี่ย แกะก้นได้หมดนะ ก้นก็ได้นะ อ่ะ ก้น แกะเปิดตูดเอา แล้วก็อะไรวะ เราบอกว่าให้ทำภาพปกคลิปสวยๆหน่อย เดี๋ยวผมขอเวลาศึกษานิดนึงนะฮะ มาทำยังไง ก็มาดูข้างในก่อนก่อนดีกว่า ไหนพวงกุญแจลิซาดอน โอ้สวยนะ แต่ว่าใช้งานคงจะนั่นน่ะลำบาก มันต้องเอาไปห้อยเป้ห้อยอะไรเนาะ เอามาแล้วผมก็เอาไปใช้เลยแล้วกัน มันจะหล่นหายไปเนี่ย แกะดูดีกว่า อาจจะต้องซื้ออีกนะ เพราะว่า ตอนนี้การ์ดชุดเนี้ย สายฟ้าฟาดเนี่ยมันไม่มีขายแล้วอะ มันหมดไปเหมือนหนึ่งห้าหนึ่งเลย อย่างไว มาดูงานลิซาดอนพวงกุญแจไปก่อน นี่ถุงมือมันทำไมมันนิ้วมัน นิ้วมันเหี่ยวอย่างนี้นะ ย้วยไปหมดเลย นิ้วสั้นใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวเราคงไปห้อยเป้แล้วกันเนาะ ตอนนี้เขาฮิตห้อยเป้กัน อันนี้เรามาดูการ์ดพิเศษก่อนนะฮะ อันนี้เราจะได้ยี่สิบซองนะครับ ตอนนี้คือหาการ์ดชุดนี้ไม่มีแล้วในท้องตลาด ผมยังไม่ได้ไปดูที่เอ่อพวกร้าน บี ทู เอส อะไรพวกนี้ไม่รู้จะเหลือหรือเปล่า คนกวาดกันใน Shopee ยังไม่เหลือเลยนะฮะ ไม่ไม่มีขายแล้วตอนนี้ขาดตลาดเฉย ตอนนี้ผมก็ให้พี่ชายซื้อจากญี่ปุ่นมานะฮะ เป็นชุดสองชุดเลย แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เต็มกล่องนะ ได้ได้เป็นเศษเศษมาก็ไปวัดดวงเอา อันนี้เรามาดูการ์ดนี่นะครับ ได้ลิซาดอน อี เอ็กซ์ เป็น อาร์ อาร์ หนึ่งใบ แล้วก็เป็นวิบวับแบบ promo ฮิโตคังงิกับลิซาโดเออครบเซตเลย แปลงร่างอะไรไปนะฮะ เออ ตอนนี้สั่งไอตัว sleeve มาแล้ว หมดยังวันเนี้ย อันนี้หมดแล้วนะผมทิ้ง สงสัยต้องขึ้นตัวใหม่ อันนี้คงต้องเก็บไว้เป็นเซตเดียวกันนะครับ เพราะว่าจะได้รู้ว่าเป็นโปรโมมาด้วยกัน ขออนุญาตใส่ สลีปซะหน่อย ใบ P โปรโม เนี่ยผมอาจจะต้องซื้อชุดนี้อีกนะ ถ้ามันตกแปดร้อยนี่ก็คุ้มอยู่ ได้สิบซองไง แต่คราวนี้เราจะต้องมาวัดกันว่า ไอ้สิบยี่สิบซองที่ได้มาเนี่ยเราได้สิบยี่สิบซองสิพูดผิด ยี่สิบซองเนี่ยได้อะไรบ้างครับ มาดู มาดูกัน เราจะแกะรวดเดียวเลยไหม ได้อยู่นะ ยี่สิบซองไปเลยไหม จะได้ไม่ค้างคาใจ เอาได้วิบวับ น่าจะเป็น การ์ด อาร์ อาร์ แหละ อาร์ อาร์ แหละ ดูออก เอาแล้วผมลืมแว่นตายกะ เมลาว่าไม่เป็นไรครับ พออ่านได้ แคปไซจิ โอโดริโดริ ราทิโอส การ์ด อาร์ อาร์ หรือมั้งเนี่ย วิบวับขนาดนี้ ใช่ไหม อาร์ อาร์ ครับ เอ้า ได้จู เอาเว้ย ใบนี้ก็ สองร้อยอะ สองร้อย มีมูลค่าทันทีได้จู ผมอยากได้จู เอส เอ อาร์ มาหน่อยไหม จูนี่เดี๋ยวปล่อยเลยเนี่ย พร้อมปล่อย สองร้อย ได้จูก็โอเคอะ โคฟุคิมุชิ แอมูโด เมลาวา นะซ้ำ เซอร์เนียส นักโต้คลื่น ไอ้นี่มันก็ ถ้าเป็นตัว เอส อาร์ เอส เอ อาร์ ก็จะถ้าแพงที่สุดในไอ้พวกนี้ มีตัวผู้ตัวผู้หญิงอีกตัวมั้ง เอามาวิบวับ เหมือนจะ อาร์ อาร์ อีกแล้วฮะ เนมาชู โอเทซิกก็เปล่า บาออปปุ พาวเดียเคนทารอส นี่ อาร์ อาร์ อีกไปมั้ง ใช่ไหม อาร์ อาร์ ครับ ชิง เป็นฟลายก้อน อาร์ อาร์ คู่เลย มาคู่คู่กัน เหมือนแมลงปอนะ ประเภทเทรัสนะ ปิคาจูมีมงคล เอาขาวล้วน แคปไซจิ อิมบาส อาจิเกเตอร์ โคไลดอน โบราณนะครับ ทาจิงกุลู ไป เปิดรัวๆ เปิดสิบดีกว่ามั้ง เดี๋ยวมันจะยาวเกิน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่ออีกสิบแล้วกัน เป็นตามมาตรฐานแล้วเปิดสิบซองพอ ขาวล้วนนะฮะ ชิกะโรโด โรโคป่ะ ทามาซาราชิ อูกามอต โทโดเซลูกา ทารุเปิลไอ้นี่มีผมมีมี เอ อาร์ อยู่นะทารุเปิล นี่ร่างสุดท้ายของ เอ แอปเปิล เหมือนเต่าเลย มันเลยเรียกทารุเปิล การ์ด อาร์ นะฮะ คิลเลอร์ฟลอร์ ซิมโบล่า คิวคอน ทารุเปิลอีกแล้ว การ์ด อาร์ คาปูเทเทฟู อันนี้คิวคอนธาตุไฟ โอเค โอ้ย กระแทกกระทัน เดี๋ยวว่าจะลองปิดไมค์แล้วก็ ปรับรูปข้างหน้าให้มันหน้าปกซะหน่อย วิบวับมาอีก อาร์ อีกใบครับ มานามาเคโร โอโทส โอโทสปัส โอโตโฮโตริโดริ ฉงเจียน โอ้มันการ์ดอะไรวะเนี่ย แบล็คคิวเรม แบล็คคิวเรมมันจะเป็นการ์ด อาร์ มันคิวเรมธรรมดา นี่แบล็คคิวเรม คิวเรมในชุด วี แม็ก มีอยู่เพียบ มันใช้งานไม่ได้ เอมริด วินวิปราวา เครฟฟี่ ทาคิงกูรูแล้วซ้ำ ซาบโก อ๋อ สองซองสุดท้าย โอ้โห ขอแบบ เอ อาร์ S ขอ เอส เอ อาร์ ไปเลยได้ไหม ไม่มาครับ เอ อาร์ ก็ไม่มา เทาไม่มาเลย เนมาชู ทาทักโกะ จะลงทุนดีไหมเนี่ย บาออกกี ชุดสอบสวน แอปริว เอ้ย มีแอปริวนี่ถ้าจะสุดท้ายของไอ้นี่อะ แอปทารุเปิล โห มัน มัน มันอันเดียวกันหรือเปล่า ต้องดูล่างต้น ใช่นะ เอ๊ะ ทำไมมันแปลงได้สี่ชั้นเลยเหรอ สีต่อ โอ้โห ขาวหมด ชิบาบา วัคคาเนซุมิ คารานะคุชิ อีเอสซัน แล้วก็ผล ริริบะ โอเค เดี๋ยวผมเหลืออีกสิบสองกันนะพรุ่งนี้จะเปิดต่อ อ่ะ เดี๋ยวเราได้สองใบนี้ เป็น อาร์ อาร์ นะฮะ อาร์ อาร์ กับ R โอ้โห ได้ R กับ R สองใบ สิบซองเหรอ แต่ก็ดีที่ได้จูเนาะ จูก็สองร้อย ที่เหลือก็ไม่มี ไม่มีมูลค่า นี่อันนี้มันเป็นซองไซส์หกสิบห้า เก้าสิบอ่ะ เขาว่ามันใส่กันได้ ผมว่ามันจะเหลือ มันจะไม่ฟิตพอดีอ่ะ ผมชอบแปดแปดมากกว่า เฮ้ย มันก็ได้อยู่นะเนี่ย เฮ้ย มันก็พอดีนะ เฮ้ย ทำไมไม่ ไอ้หกสามแปดแปดมัน เฮ้ย มันก็ อ๋อ มันจะเหลือขอบนิดนึงเว้ย อย่างละมิน ไอนิกการ์ด อาจจะหลวมๆหน่อยครับไม่ไม่ฟิตเปรี้ยมาก เนี่ยเทียบกันดูซองฟิตกับซองเหลือขอบเนี่ย เราชอบฟิตฟิตมากกว่า พอดีเป๊ะ โอเค